ซึ่งซ่อนเร้นอยู่ในกายเรานี่แหละพวกเราพระพุทธเจ้าใช้คำว่าตรัสรู้ รู้แจ้งรู้แจ้ง รู้แจ้งในความมีศักยภาพของมนุษย์ของคน ท่านถึงเรียกว่าธรรมะ ในความเชื่อในความทิฏฐิในความเห็นของคนเนี่ย มันเห็นผิดมันเห็นวิปลาสพระพุทธเจ้าเรียกว่า ศักยภาพของมนุษย์เนี่ย โอ้โหนะทำลายล้างโลกได้ภูเขาได้เจาะลงไปครึ่งโลกยังได้เลยใต้ดินเลยนี่คือศักยภาพของมนุษย์ของคนเห็นไหมย้ายภูเขาเข้าไปเป็นปูนยังได้เลยไปสร้างตึกสร้างอะไร เห็นไหมความเป็นมีศักยภาพของมนุษย์ โกงกินจนตึกถล่มก็มีเห็นไหมศักยภาพของมนุษย์ถ้าถ้าเอาไปใช้ในทางผิดท่านหลงผิดในตัณหากิเลสรู้ไหม เพราะฉะนั้นสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้หรือค้นพบเนี่ยเรียกว่ารู้แจ้งเนี่ย ท่านรู้แจ้งในศักยภาพของความเป็นมนุษย์ซึ่งมีศักยภาพสูงสุด เหนือสิ่งอื่นใดเรียกว่าพระอรหันต์พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือพระอรหันต์สาวกทั้งหลายเห็นไหมที่ไปค้นพบที่ไปฝึกเข้าไปถึงแก่นแท้ ของความมีศักยภาพของเรียกว่าจิต นะจิตใจนี่แหละ มันเหมือนนักวิทยาศาสตร์เพราะนั้นศาสนาพุทธถึงเรียกว่าเป็นวิทยาศาสตร์เป็นต้นแบบของวิทยาศาสตร์ที่วิจัยตัวเองวิจัยความเป็นคนของมนุษย์พระพุทธเจ้าถึงสามารถแยกแยกธาตุเห็นไหมแยกธาตุธาตุดินน้ำไฟลม เห็นไหมและแยกสิ่งที่เรียกว่าเป็นความรู้สึกที่เป็นนามเรียกว่าขันธ์ห้าอุปาทานขันธ์อย่างเงี้ยซึ่งพระองค์ ก็อาศัยอาศัยรูปเนี่ยอาศัยสิ่งที่มีอยู่นี่แหละ เพราะฉะนั้นศักยภาพของความเป็นคนซึ่งพระพุทธเจ้ารู้แจ้งเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญมาก เข้าใจไหมเรียกว่าพระพุทธเจ้าถึงประกาศประกาศธรรมะประกาศคำสอนที่พระพระพระองค์ ทำสำเร็จมาแล้วเรียกว่าพระธรรมคำสอนเพราะฉะนั้นในตัวของพวกเราทุกคนมนุษย์ทุกคนเนี่ย มีศักยภาพมาก ทำไมถึงเรียกว่ามิจฉาทิฏฐิสัมมาทิฏฐิ อาชีพชอบไม่ชอบถ้าศักยภาพที่เราไม่ได้ฝึกจริงๆเนี่ยฝึกตัวเองจริงๆเนี่ย เรียกว่าถ้ายังมีกิเลสตัณหาอยู่เนี่ย มันก็จะเลวร้ายเห็นไหม เลวร้ายมาก พวกเราจะเข้าใจผิดว่า ตายแล้วไปเป็นสัตว์ไปเป็นเทวดาเป็นโน่นเป็นนี่นี่นี่คือมันไกลเกินไปไกลมากๆพวกเราลืมไปว่ามันเป็นยังไม่ตาย ลองกลับดูสิท่านเป็นพระอรหันต์เป็นพระพุทธเจ้าก็เป็นตอนมีชีวิตอยู่นะ รู้ไหมเพราะฉะนั้นเป็นสัตว์เนี่ยมันก็เป็นตอนยังไม่ตายนะ หลวงตาพูดบ่อยๆเห็นไหมสสกลายเป็นงูเห่าเห็นไหม เพราะอะไรล่ะ เพราะจิตใจ กลัว กลัวพวกนี้กลัวขี้ขลาด <laughs> ขี้ขลาด พ่ายแพ้ต่อเขาซื้อได้อ่ะเหมือนเหมือนปูปูเหมือนปลาเห็นไหมเข้าใจไหม เออ ซื้อได้ แล้วจะมีราคาตรงไหนอ่ะที่ซื้อได้อยู่ เราจะเห็นอันนี้เราไม่ได้ว่านะเรายกตัวอย่างให้ฟังเฉยๆเห็นไหมเมื่อก่อนเราก็จะได้ยินคำว่าหัวประมูล ตอนนี้ไม่ใช่หัวประมูลนะหัวสว นี่คือความเป็นมนุษย์ศักยภาพ อ่าเห็นไหม ความเป็นโลภะเนี่ยโลภเนี่ยเห็นไหมโลภะพระพุทธเจ้าสอนเรื่องโลภะที่มนุษย์ที่ที่มีโลภะมากๆความเห็นแก่ตัวมากๆเห็นไหมเขาเรียกว่าโลภะ มันก็จะโกงกิน มีเท่าไหร่ก็อยากไม่ถมไม่เต็มนี่นี่เปรตละเห็นไหมมันเป็นมันเป็นแต่ยังไม่ตายเป็นเปรตนะ อ่าเป็นตั้งแต่ยังมีชีวิตอยู่นะเป็นสัตว์นรกเนี่ย นี่เขาเรียกสัตว์เลยนะสัตว์นรกอ่านี่ มันเป็นตั้งแต่ยังเดินดินอยู่นี่แหละ <laughs> ลอยหน้าลอยตานะไม่อายนะเห็นไหม โกงเงินคนอื่นกินเนี่ย เพราะอะไรเพราะขาดศีลขาดหิริโอตตัปปะเห็นไหมพระเจ้าบอกมีวิธีแก้ แต่มันไม่แก้ตัวเองมันไม่รักษาโรคของตัวเอง ซึ่งรักษาได้เออ โลภโกรธหลงเนี่ยรักษาได้แต่ต้องฝึกฝนต้องนำเอาศีลธรรมกับกับมามาศึกคือเอาสิ่งตรงข้าม เอากุศลกรรมหรือความดีงามทุกชนิดมาใส่ตัวเองให้เยอะๆไม่ใช่เอาความชั่วช้าลามกเข้ามาใจตัวเองให้มากๆไม่ใช่อย่างนั้น มันถึงเดือดร้อนไปทุกหย่อมหญ้า เหมือนไฟลามไฟราคะไฟตัณหาของคน เพราะนั้นมนุษย์นี่มีศักยภาพมากถ้าฝึกเพราะนั้นสมณะ นักบวชทั้งหลายนะภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ถึงเป็นนักรบที่อาจหาญ กล้าหาญ อาวุธคือสติคือปัญญาคือศีล อ่าฮะ จะมีนักรบไหนล่ะเท่ากับ ภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ซึ่งมาลบกับใจตัวเองมาลบกับกิเลสตัณหาตัวเองอ่ะมาขัดใจตัวเองอ่ะ ฮะ หลวงตายังมองไม่เห็นนะ ในโลกในจักรวาลนี้ ที่จะได้รับเกียรติไม่ต้องให้คนให้เกียรติเรานี่แหละให้เกียรติลูกพระพุทธเจ้า ยิ่งใหญ่มากใจเป็นนักรบที่อาจหาญด้วยศีลด้วยธรรม อ่ะเห็นไหม รบกับใจตัวเองเนี่ยชนะใจตัวเองชนะทั้งโลก ไม่ใช่ไปเอาชนะคนอื่น ฮะเห็นไหม อ่า เพราะฉะนั้น ใครล่ะเอาสิ รบกับกิเลสรับรบกับความชอบอ่ะลบเลยทิ้งเลยเนี่ยเสียสละ ใจที่ฝึกดีแล้วจะมีคุณธรรมมีประโยชน์ต่อโลกขนาดไหนต่อคนต่อสังคมขนาดไหน เข้าใจไหมหลวงตายังมองไม่เห็นเลยนะ เดี๋ยวนี้เป็นอะไรคนมันเป็นสัตว์เดรัจฉานนั่นแต่ยังไม่ตายเห็นไหม แล้วใครล่ะไปทำให้ ก็ตัวเองนั่นแหละทำจริงไหม ก็มาลุ่มหลงเงินทองทรัพย์สมบัติของโลกที่เอาไปไม่ได้ โง่ไหมล่ะ จริงไหม ซึ่งแสวงหาสิ่งที่ไม่จริงอ่ะ ไปยึดเอาสิ่งที่ไม่จริงคือ ธาตุหรือทรัพย์ของโลก สักวันหนึ่งมันก็ต้องคืนเนี่ย แม้แต่ร่างกายเนี่ยเนี่ยซากเนี่ยมันก็ต้องคืนสู่ดินอยู่ดี แต่ความลุ่มหลงอ่ะ อ่ะลุ่มหลงในกิเลสตัณหา ก็เพราะมันโง่อย่างนั้นไง กำลังพูดถึงเรื่องความโง่ของมันไงมนุษย์เนี่ยทั้งที่มนุษย์ทุกคนเนี่ยมีศักยภาพมาก คนที่มีศีลที่นำเอาศีลเอาพระธรรมคำสอนมาฝึกเนี่ย มาฝึกตนเนี่ย นะ เพราะฉะนั้นศาสนาพุทธทุกวันนี้ที่มันมีปัญหาก็คือมีคนโง่ๆจริงไหมเดี๋ยวนี้เขาขายอะไรล่ะ การตลาดขายวัตถุมงคลเห็นไหม โง่ไหมล่ะ ที่มนุษย์เป็นคนสร้างเอาสิมันจะต่างอะไรกับรถแมคโคร รถแมคโครยังเป็นมงคลกว่าพวกนั้นอีกยังตักดินได้อะ เออไม่เชื่อก็ไปเช่ามาไปซื้อมาแล้วก็เอาไปหว่านลงในน้ำมันจะไต่ขึ้นมาได้ไหมล่ะ จริงไหมเชื่อลมๆแรงๆเดี๋ยวนี้ พระในพระธรรมวินัยนี้ที่มาบวชเนี่ยขายอะไรล่ะเดี๋ยวนี้ขายบุญขายสวรรค์ การตลาด พระกันทำอะไรล่ะตอนนี้ ทำเป็นวัดท่องเที่ยวตอนนี้ อยู่ในกระทรวงท่องเที่ยวเลยนะวัดนะ เพื่อจะให้คนมาเยอะๆทั้งที่วัดเนี่ยเป็นสิ่งที่สงบสงัดเพื่อจะบำเพ็ญสมณธรรม เป็นสถานที่สัปปายะ ที่จะฝึกตนไม่ใช่เหรอ คนก็ลังไหลไปเนี่ยขายอะไรล่ะทีเนี้ย ขายดอกไม้ วัดมันเป็นปากคลองตลาดสองแล้วนะตอนนี้ จริงไหม ไปบูชาอะไรกันล่ะทุกวันนี้ บูชารูปปั้น บูชาปูน อ่ะเหล็กนั่นอยู่ข้างในนั่นแหละเขาคิดว่ามีเทวดาอยู่ข้างในเทวดาไม่อยู่หรอกเห็นมนุษย์โง่ๆพวกนี้ มันไม่อยากคบหรอก ศาสนาพุทธเราเลยกลายเป็น ง่อยเปี้ยเสียขาหมดศักยภาพคุณภาพทั้งที่ศาสนาพุทธนี่เป็นศาสนาที่เลิศที่สุด ที่มนุษย์จะนำมาฝึกตนคือพระธรรมคำสอนฝึกตัวเองเห็นไหม ทุกวันนี้มันอวดอะไรล่ะคนเราอวดการศึกษาที่สูง ไปศึกษาเลยปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกทั้งที่ไม่ศึกษาตัวเองรู้ไหมการศึกษาสูงสุดคือการศึกษาตัวเองนี่แหละ เรียนรู้ตัวเองนี่แหละเชื่อไหมคนที่เขียนตำราทุกวันนี้ให้คนเรียนหนังสือเนี่ยไม่เคยทำงานด้วยมีแต่เป็นนักคิดนักทฤษฎีเขียนตำราไม่ให้คนอ่านอยู่ทุกวันนี้ ลองจับมาทำงานดูสิ <laughs> ทำไม่เป็นด้วยซ้ำไปเข้าใจไหม ไม่เหมือนพระพุทธเจ้า คำสอนพระเจ้านี่เลิศมากจริงไหมมีคนโง่เท่านั้นแหละที่ไม่เห็น คำสอนที่สมบูรณ์ขนาดนี้ เข้าใจไหม แล้วมันน่า สลดสังเวชน่าสงสารบ้างไหมล่ะมนุษย์ที่มาพบสิ่งแก้วอันเลอค่านี้อะ เหมือนเหมือนเหมือนลิงไม่รู้จัก เพชรจากทองอ่ะอะลิงอ่ะทุกวันเนี้ยเหมือนไก่ไม่รู้จักพลอยอ่ะ ฮะเขี่ยทิ้งมันก็เอาเข้าเปลือกอย่างเงี้ย เข้าใจไหมมันเป็นลักษณะนั้นนะทุกวันเนี้ย ขายสวรรค์ สวายเงินเนี่ยเอาเงินซื้อสวรรค์อย่างเงี้ยไม่ได้เอาความดีนะจิตใจที่ดีนะขึ้นสวรรค์นะจิตนะไปเป็นนะใจนะไปเป็น เข้าใจไหมบอกให้ใจเท่านั้นที่เป็นมีศีลมีธรรมใจที่เป็นมงคลนะ ใจที่เจริญรุ่งเรือง จิตที่ผ่องใสด้วยศีลด้วยธรรมนะนะ แสงสว่างเจิดจ้านะปัญญาใจดวงนั้นที่ฝึกดีแล้ว จริงไหม เพราะฉะนั้น พระสุภิกษุในพระธรรมวินัยเนี้ย นะต้องต่อสู้จริงๆเป็นนักรบที่อาจหาญเด็ดเดี่ยวเนี่ยรบกับใจตัวเองนี่แหละรบกับกิเลสกิเลสคือใจเราอยู่ในใจเราเนี่ยมันชอบสิ่งไหนก็ฝืนมันอ่ะขัดมันอ่ะ มันทุกข์ไหมอ่ะเห็นไหม นี่เมื่อวานเนี่ยเจ้านายเก่าโทรมา เจ้านายเก่า ท่านโกวิทเนี่ยเจ้านายเก่าโกวิทธารณาเนาะ สมัยก่อนเคยเป็นลูกน้อง เคยเป็นเคยอยู่เคยอยู่นะ เขาบอกอาจารย์ เนี่ยพูดออกมาให้สื่อเลยโทรมาเมื่อวาน <laughs> โทรมาสี่ห้าครั้งเนาะอาจารย์คุย อาจารย์อาจารย์เนี่ยทำให้คนเกิดปัญญามากเลยนะท่านว่านะโอ้เจ้านาย เจ้านายมีอะไรจะแนะนำได้นะเรา <laughs> โอ้ยอย่ามาเรียกผมเจ้านายเลยอาจารย์ <laughs> อ้าวเป็นเจ้านายวันหนึ่งก็เป็นตลอดชีวิตนะไม่เป็นไรแค่เรียกอย่างเราเรานับถือกัน เออท่านก็พูดให้ฟัง สิ่งที่ท่านอาจารย์พูดเนี่ย ทำให้คนเกิดปัญญาทำให้เกิด มุมมองให้นะไม่ได้หลงงมงายอย่างว่าเงี้ยเห็นไหม เราก็อนุโมทนา เออ เราก็เรียนรู้จากผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยสมัยก่อน โดยเฉพาะ เรียนรู้จากท่านโกวิทเนี่ย สมัยเราเป็นกำลังเป็นหนุ่มนะเคยไปอยู่นะ ใช่ไหมอันนี้ท่านเป็นรองหัวหน้าพรรค รวมไทยสร้างชาติมา <laughs> ยังหนุ่มอยู่นะเจ็ดสิบกว่าแล้ว <laughs> วิทย์บางแคนะวิทย์บางแค ท่านโทรมาบ่อยนะมีอะไรกันแนะนำได้ ฮะ หลวงตาก็ เปิดรับหมดแหละความแนะนำเนาะเพื่อเป็นประโยชน์นะ บอกโอ้ยอาจารย์เนี่ย ใช่ศาสนาพุทธเป็นศาสนาแห่งปัญญา ก็ขออนุโมทนากับเจ้านายเก่าด้วย นะ นี่น่าจะให้ท่านเป็นนายกลองดูก็ได้นะเป็นรัฐมนตรี ท่านผ่านอะไรมาเยอะเนาะ ผ่านอะไรมาเยอะ เมื่อสมัยก่อนหลวงตาอยู่สนามมวยนะ ลาดดำเนินลุมพินีสนามม้าอะไรเงี้ยอยู่กับเจ้านายหลายๆคน ทำงานทำงานเนาะ เรียนรู้เรียนรู้ อดีตอดีตคือครูคืออาจารย์ที่ดีที่สุดคนดีในนิยามของความว่าคนดีไม่ใช่ว่าคนคนดีเนี่ยไม่ใช่ไม่คนไม่เคยทำผิดมาก่อน ผิดและแก้ไข พระพุทธเจ้าใช้คำว่าต้นคดแต่ปลายตรง ทุกคนเนี่ย เคยทำผิดมาทุกนั้นแหละคนที่ไม่เคยทำผิดคือคนเคยไม่เคยทำอะไรเลย ไม่มีมนุษย์คนไหนสมบูรณ์แบบหรอก อย่างมีแต่คนโง่เท่านั้นแหละคิดว่าตัวเองสมบูรณ์แบบ ผู้ชายสมบูรณ์แบบก็มีแต่เท้าคำปั่นรามาสิงยามาโมโต้เท่านั้นนะ <laughs> จริงไหม <laughs> จริงไหมล่ะเพราะฉะนั้น ความล้มเหลวความผิดพลาดเนี่ยคือครูชั้นยอดชั้นดี ที่เราจะแก้ไขปรับปรุงตัวเองพัฒนาตัวเอง ที่นำตัวเองไปสู่ในทางที่ดีที่งามที่ถูกต้อง ที่เป็นมงคล เราไม่ใช่เอาคน ประพฤติชั่วมาเป็นตัวอย่างนะเราเอาพ่อแม่เอาบูรพาจารย์เอาพระพุทธเจ้ามาเป็นตัวอย่าง มาเป็นครูเป็นอาจารย์ จริงไหม จำไว้ ศาสนาพุทธนะไม่ใช่ศาสนาผี จำไว้ ไม่ใช่ศาสนาของพญานงพญานาคบ้าบอคอแตก นำเอาธรรมะคือพระธรรมคำสอนนี่แหละมาฝึกมาเดินมาปฏิบัติ ไม่ใช่ไปอ่านตำรามาเป็นหมอดูหมอดวงณหน้าทองหน้าดากทองอยู่ทุกวันนี้บ้าบอคอแตกไปหมด เห็นไหมมันจะเกิดความไม่ชีลาทรงลาสินใส่วิกใส่บ้าบอคอแตกไป ทำบุญก็โอ้โห ไม่รู้บุญอะไรกันนักหนา อ่ะไปซื้อบาตรมาตั้งไว้เป็นแถวเป็นร้อยๆบาท แล้วก็ไปแลกเงินมาใส่บาตรอย่างนั้นเนี่ยพระอุ้มบาตรไปแท้ๆต้องซื้อต้องเอาข้าวเอาปลาใส่เข้าบิณฑบาต แค่ตอนเช้าแค่นั้นแหละ ตื่นแต่เช้าหุงข้าวตักบาตรเห็นไหม อันนี้โอ้โห ใส่ยันมืดอ่ะแต่เนี่ยเอาบาตรเปล่าๆเนี่ยมาตั้งไว้แล้วก็มีเห็นแล้วโอ้โห เอารูปปั้นเหมือนพระเหมือนเณรเนี่ยนะอุ้มบาตรก็ไปใส่บาตรอย่างนั้นหรือชาวพุทธอ่ะมันเป็นนัยยะ อะไรล่ะ ฮะแล้วมันยากจนอะไรนักหนาล่ะพระภิกษุเนี่ย มันเดือดร้อนอะไรนักหนาล่ะถึงต้องไปหาเงินหาทองขนาดนั้นจริงไหม ฮะ หลงหลงอ่ะหลง พระภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ต้องสละ บ้านสละเรือนสละทุกสิ่งทุกอย่างมาแล้วยังจะไปหาอะไรอีก ยิ่งจะมาทำลายสละแม้กระทั่งตัวตนทำลายตัวตนทำลายอัตตาตัวเองนะไม่ใช่จะไปพอกพูนใส่ปุ๋ยกิเลสใส่ปุ๋ยตัณหาตัวเองเข้าไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยจำไว้นะหลวงตาพูดตลอด พระภิกษุเนี่ยอย่างพระสิ้นคิดเนี่ยกล้าเลย กล้าเลยเนี่ยกล้าพูดเลย ไม่เอาอะเบื่อหน่ายแล้วโลกเนี้ย เอาศีลเอาธรรมเนี่ยเห็นไหม หน้าด้านนะกิเลสตัณหาหน้ารังเกียจไหมนะมีแต่ความอยากได้ ทำอะไรก็ได้ไม่เลือกวิธีที่จะได้อะ คดโกงชอบโกงหลอกลวงปิ้นป้อนนะฮะ ชอบอย่างนั้นเลยชอบจะนำตัวเองไปเป็นอย่างเขาเหรอ เนี่ยอย่างวันที่สิบเอ็ดมิถุนาเนี่ยเดือนเดือนจะถึงเนี่ยวันเกิดหลวงตานะ หลวงตาวันไม่อยากจัดหรอกจัดทำไมวันเกิดแต่ในเมื่ออยากจัดก็ทำให้มันเกิดประโยชน์ปลูกป่าว่างั้นทุกปีปีนี้คงไม่ได้ปลูกหรอก คงปลูกจะเป็นพิธีเพราะไม่ชีพระเราปลูกเต็มหมดแล้ว เห็นไหมปลูกเป็นหมื่นๆต้นแล้วเนี่ยเดือนเดือนที่เนี่ยของเรานะเห็นไหมหลวงตาบอกวันเกิดหลวงตาไม่ต้องมาก็ได้นะถ้ามาก็มาปฏิบัติธรรมดีกว่า มาประพฤติปฏิบัติไม่ต้องมาแล้วอย่างเงี้ย ถ้ามาก็ต้องมาด้วยศรัทธามาปฏิบัติธรรมดีกว่ามารักษาศีล จริงๆนะ เอาวันเกิดหลวงตาเนี่ยวันมุทิตาเนี่ย ให้เป็นวันที่เป็นมงคลต่อจิตใจของคนดิมาฝึกตนดิ จริงมา มาทำไม มาได้ทุกวันนะทำความดีเนี่ยไม่ใช่มาเลือกวันนั้นหรอกจริงคนอื่นเขาอยากให้คนมาหาเยอะๆเนี่ยมีหลวงตาเนี่ยถ้ามาก็ต้องมาด้วยใจศรัทธามาปฏิบัติธรรมดีกว่ามาถือศีลดีกว่า มาเล่นมาส่งเสริมกิเลสมาท่องเที่ยวหรอ วุ่นวาย เสียเวลาเสียเงินเสียทองเปล่าๆเสียค่ารถมา ถ้ามาเนี่ยมาปฏิบัติธรรมมาฝึกอานาปานสติที่จะเป็นคุณเป็นประโยชน์นะ นะได้ประโยชน์มหาศาลเนาะจำไว้ วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนี่ยปลูกป่าเต็มเลยนะ รักษาป่าให้มันเขียวขจีอาศัยธรรมชาติตัวนี้แหละเป็นที่เล่นกายฝึกฝนตัวเองฝึก อานาปานสติเนี่ย บอกให้ไม่สนใจหรอก ถ้ามาเนี่ยต้องมารักษาศีลมาปฏิบัติธรรมดีวะ ฮะ จำไว้นะ เนี่ยวันที่สิบเอ็ดมิถุนายนนะ เหมือนกับ นักร้องเนี่ยนะเนี่ย ไอ้ไผ่พงศธรเนี่ยนะมันจะมาแสดง เพื่อ มุทิตาหลวงตาวันที่สิบเอ็ดหลวงตางั้นแสดงได้ไผ่ แต่ว่ามึงต้องไปแสดงอยู่ในช่องเม็กน่ะนั่นน่ะจัดที่ให้ในวัดเนี่ยไม่มี ฮะ ช่องเม็กเนี่ยตลาดช่องเม็กเนาะ เทศบาลน่ะจัดเวทีนะเขาดูฟรีนะไป ถือได้ว่า ศิลปินมันก็เคารพหลวงตาไง ไผ่พงศธร ไอ้นี้ก็เป็นคนดีมากนะ ไผ่นี่ใจดีมากนะเป็นเป็นคนใจบุญสุนทานนะ จริงนะ หลวงตาเห็นเด็กคนนี้โอ้มันมัน เนี่ยมัน อ่ารางวัลที่เขา อ่าอะไรแฟนคลับมันให้เนี่ย มันถวายวัดหมดนะไอเนี่ย หาเงินสร้างวัดหาเงินเนี่ยเนี่ยไอเนี่ย ไอ้ไผ่พงศธรนี่ดูดีๆนะไอ้ไผ่น่าใจดีมากเป็นเด็กดีมากเลยนะหลวงตาว่า ไผ่พงศธร แต่หลวงตามันก็บอกว่าเออไผ่เอ้ยถ้ามึงจะมาเนี่ย มีพระเอกแล้วมันต้องมีนางเอกมาด้วยเด้อ <laughs> แล้วก็ เสียงอีสานนกน้อยอุไรพรหลวงตาหนูอยากไป ลูกอยากไปแสดงเออฮะ ถ้าฝนไม่ตกนะ มึงมาตั้งเวทีได้เลยแต่ว่าฝนตกแล้วหยุดตกมึงก็เล่นต่อแล้วมึงอย่าเพิ่งกลับนะถ้ามึงมาเล่นอย่าให้เขาเสียอารมณ์นะระวังเงี้ย <laughs> เพราะว่ามันหน้าฝนเนาะเดือนมิถุนาเนาะ อ่าโน่นอยู่ในช่องเม็กนั่นห่างจากนี้ไปสิบกิโลนะนะ ห่างจากวัดวัดนี้ไม่มีทางนะจะให้มาจัดงานพวกนี้ เพราะวัดเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมสงบสงัด จริงไหม อ่า ถ้ามาก็ต้องมาอย่างเงี้ย งั้นจะไปสร้างทำไมวัด จะมาจัดหาเงินเนี่ยกูไม่มาบวชหรอกจริงไหมล่ะ ไม่ละอายใจมั่งก็เกินไปแล้วคนเราเห็นไหม ทุกวันนี้เห็นไหมมันเป็นไปสารพัดสารเพต้องนำศีลธรรมกลับมานะพวกเรา นะ อ่าต้องเอากลับมาให้ได้เนาะ เพราะฉะนั้น พระ เฉาพระนนพระนี่เขาเฉาไปเถิดแต่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนี่ย นะ เราจะมีแต่ศีลแต่ธรรมเนาะ เออ เราจะทำให้ตัวเองแจ้งในอริยสัจสี่ แจ้งในปฏิจจสมุปบาท นะแจ้งในอานาปานสติ เนาะ เออ ตามสบายนะวัดอื่นนะ ไม่อยากเป็นพระอยากเป็นผัวก็เชิญนะ แต่วัดพวกเราเนี่ยวัดใจพวกเราเนี่ยนะ ต้องวัดด้วยศีลด้วยธรรม ต้องวัดด้วยความดีเนาะ หลวงตารับประกันอยู่กับหลวงตาไม่มี <laughs> สบายใจได้ ไม่มีอด ไม่มีก็ต้องอดกันแหละ <laughs> ตัวใครตัวมันละถ้าไม่มี <laughs> จริงไหม เออ ถ้าใครทนไม่ได้ หลวงตาสมัยก่อนอยู่ในป่า กับหมู่คณะประมาณยี่สิบนี่แหละ เมื่อยี่สิบปีก่อนยี่สิบกว่าปีก่อน มีพระสององค์พี่น้อง พระธุดงค์มามาอยู่กับหลวงตา สมัยนั้น น้ำน้ำน้ำดื่มมันไม่มีต้องไปตักน้ำในบ่อบ่อที่ชาวบ้านเขาขุดไว้อะ ตักมาแล้วก็มากองใส่กา กาแฟก็ไม่มี น้ำปานะก็ไม่มีน้ำเปล่ายังหายากเลยนะเราไปตักมาแล้วมากอง กองกองกองน้ำดื่มอะ กองใส่กาไว้พอได้ฉัน ฮะแกมาอยู่ได้ประมาณสี่วันมั้งสี่ห้าวันมั้ง โอ้ยผมไม่อยู่กับหลวงไม่อยู่กับอาจารย์หรอกอาจารย์ไม่มีบารมีว่างั้น กาแฟก็ไม่มีเอ็มร้อยก็ไม่มี <laughs> โอ้เราขำว่าพระมาหากินเนี่ยนะ มามันจะ <laughs> แล้วมันเรียกตัวเองว่าพระธุดงค์เลยนะ ไปผมจะไปที่อื่นแล้ว หลวงอาจารย์ไม่มีบารมีมันว่าอย่างเงี้ย เดินไปเดินมาสึกเลย ไปหาบารมี โอ้ยพระอย่างนี้ก็มีเนาะ เออ ตามสบาย นี่ก็เรียกบวชมาทำมาหากินนะที่ยิ่งทำมาหากินให้ถูกวิธีอาชีพชอบก็มีบวชมาก็ต้องหาหากินนะบิณฑบาตกินนะนะ จริงไหม เออ เพราะฉะนั้นเนาะ เออ พวกเรา ชาวพุทธพุทธบริษัทสี่นะชาววัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะจะนำเอาศีลเอาธรรมนะ นำเอาอานาปานสติมาฝึกและนำตัวเองให้พ้นออกจากอาสวะกิเลสพ้นออกจากความไม่ดีหรือเรียกว่าอกุศลธรรมทั้งหลายเนาะ ให้ถึงพร้อมเนาะ ด้วยคุณธรรมด้วยศีลธรรมเนาะ นอกนั้นอย่านำมาใส่ใจเนาะอย่ามาพอกพูนกิเลสตัณหานะ จงชำระจิตใจตัวเองให้ผ่องใสผ่องแผ้ว เอาธรรมะมาล้างใจเนาะมาล้างจิตนะให้มันใส ให้มันสว่างสว่างเนาะเออขอให้เป็นผู้ตื่นจริงๆตื่นรู้ตื่นด้วยศีลด้วยธรรมด้วยความดีงามเนาะเออหลวงตาก็ มาให้กำลังใจ เออไม่ได้คานมาหรอกวันนี้ฝนตกโอ้ลม <laughs> เออเนาะ อยู่ใต้ฟ้าจะไปย่านย่านหยังกับฝนเนาะเห็นบ่เพลงเขาว่า เกิดเป็นคนมาถึงทีก็ตายว่าสันเนาะเนาะเออมันก็มีแหละนะอยู่ใต้ฟ้าเนาะไปย่านหยังนะ เมื่อเมื่อนี้วันที่สามเอ็ดเนาะสามสิบเอ็ดเนาะวันนี้เนาะ เออ วันที่สอง เนาะบวชนาคเก้าเก้านาคเนาะวันที่สองเนาะเออ แล้วหลวงตาก็ขุดสระด้วยนะขุดสระ เพื่อ รับผิดชอบมารายงาน นะ ประมาณเจ็ดแสนว่า ขุดสระเนาะเออ หลวงตาก็เลยว่าเออนะเดี๋ยวรอกูไปขายอย่างอื่นก่อนอ่ะ ถ้ากูหาเงินตังค์ไม่ได้กูจะลดเข้าไฟแนนซ์ <laughs> ไม่เป็นไรเนาะถ้าใครอยากร่วมเนาะขุดสระ เพิ่นว่าบ้านโบราณอีสานว่าขุดน้ำบ่อกอสลาเนาะ เออคนจะเลยใส่น้ำมันจะบื้อน้ำโดยเฉพาะน้ำใจเนาะ แล้วก็ เอ่อ บวชพระเนาะใครอยากร่วมร่วมร่วมหุ้นส่วนกับหลวงตาเนาะ ก็วันที่สองเนาะ พรุ่งนี้วันที่หนึ่งวันเนี่ยเนี่ยเหลืออีกหนึ่งวันเนาะ วันที่สองก็บวชนะ อ่า บวชอีกเก้าวันที่สิบอีกเนาะ ก็เชิญร่วมเป็นหุ้นส่วนบุญกันเนาะ วันนี้ก็สมควรแค่นี้ก่อนสาธุเนาะ ไม่ <laughs>